มีคำถามถามว่าสระเหมือนสระผมติดไหม ไม่ติดนะคะ คนที่แบบว่าสระเหมือนสระผมอ่ะไม่ติดนะคะ ให้ทำเหมือนโกรกผมเลย ให้ทำเหมือนโกรกผมเลยนะคะ บริเวณที่งอกหนานะคะ ให้อัดหวีซ้ำหลายๆรอบนะคะ แบ่งเป็นช่อเนาะ แล้วก็ใช้หวีอัดซ้ำบริเวณงอกหนาๆหลายๆรอบ ถึงจะติดนะคะ คุณจะต้องหมักทิ้งไว้นะคะ ห้าถึงสิบห้า นาทีขั้นต่ำค่ะ สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ นาทีเนาะ ถ้านานเกินไปเดี๋ยวจะเป็นรังแคนะคะ ควรหมักสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะคะ แต่ว่า ห้า นาทีแรกก็ติดแล้ว สูตรนี้คือดีนะคะ สูตรนี้บริษัทเคลมว่าเห็นผลตั้งแต่ ห้า นาทีแรกค่ะนะคะ สูตรนี้ผมจะดกดำนะคะ แล้วก็เพิ่มการงอกใหม่ของเส้นผมนะคะ เพราะว่ามีมะเขือเทศเนาะ แล้วก็สูตรนี้ทำให้ผมนิ่มสลวยนะคะ คุณจะต้องตามด้วยหลังจากหมักเสร็จเนาะล้างออก ตามด้วยแชมพูธรรมดา และครีมนวดปกติได้เลยค่ะ